Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เอาคลิปเต้งๆมาหน่อย เช้าหน่อยนะคะ เต้งๆวันนี้เดินนะคะ สงสัยอาการจะดีขึ้นนะคะ เดินไกลด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย สามวันดีสี่วันไข้ค่ะ เต้งๆนะคะ ก็เดินไกลได้เราก็ให้เขาเดินนะคะ เนี่ยนะคะเราถ่ายคลิปเข้าไปนะ เพราะเรา บางครั้งมาสอง ครั้งช้าๆเราก็ถ่ายคลิปเขาไม่ได้นะคะ ช้าๆเดินเร็วนะคะ เนี่ยเขาเดิน ดมดมดมนะคะ เต้งๆหนูอย่าเดินเร็วนะลูก เราก็ถ่ายชีวิตเต็งๆนะคะ ตอนนี้อาการดีขึ้นนะคะ เต้งๆเขาก็เดินนะ เต้ง เต้งเต้งโน่เต้งเต้ง เต้ง เขาก็ดมดมดมนะคะ เต้งเต้งเดินได้แล้วลูก บ๊ายบาย เต้งเต้งบ๊ายบาย เต้งเต้ง ไปแล้วบ๊ายบายแล้ว อ่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เทน้ำก่อนนะคะ เพราะเราไม่ใส่เชือกนะคะก็ต้องดูเขาด้วยตำรวจเห็นนะคะจับนะเนี่ยนะ ไม่เอานะไม่เอานะ สกปรกสกปรกไม่เอาไม่เอาไม่เอามีเยี่ยวนะคะเราก็ไม่อยากจะให้เขานะ ดมเยี่ยวเพื่อนๆนะคะสกปรกเนาะ งานนั่นน่าจะออกนอกนอกถนนนะ <laughs> ไม่เอานะเต้งๆ <laughs> ออกนอกถนนไม่ได้นะลูกนะ เราก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไปเพียงแค่นี้นะคะ เนี่ยนะติ๊งๆอยู่นี่เนาะแล้วก็ขออุ้มเขากลับบ้านนะคะ จะเป็นแรงกำลังใจให้กับกับติ๊งๆด้วยนะคะ บ๊ายบายเนาะติ๊งๆเนาะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ